ครับสวัสดีครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ถนนสาทรนะครับเพื่อน วันนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางในกรุงเทพให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับเพื่อน หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ วันนี้มีโอกาสเข้ามากรุงเทพนะครับก็เลยขอโอกาสรีวิวเส้นทางในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สาทรนะครับ บริเวณสุรศักดิ์ สถานีรถไฟฟ้า สุรศักดิ์นะครับเพื่อน ผมจะขึ้นทางด่วนนะครับ ไปบางนานะครับ ก็จะมี แยก ขึ้นทางด่วนบางนา ซ้ายมือเนี่ยครับเพื่อน ก็จะทำให้เพื่อนดูว่า กรุงเทพบนทางด่วน ในวันสิ้นปีของ ปีพ.ศ. 2564 ว่าจะ มีสภาพเป็นเช่นไรนะครับเพื่อ ให้เพื่อนได้ รู้ได้ทราบแล้วก็ได้เห็นสภาพของเส้นทาง ทางด่วนครับ จากแยก สาทรนะครับขึ้นไปบางนานะครับ ผมก็จะรีวิว ช่วงสั้นๆนะครับช่วง แยกสะพานตากสินไป สิ้นสุดที่ บางนานะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็วันที่30นะครับเพื่อนๆ30 ธันวาคม 2564ครับ ก็เป็นวันสิ้นปีนะครับนะ ถนนก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับเพื่อน เนื่องจาก ประชาชน ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา ไปเยอะแล้วนะครับทำให้ ถนน เส้นนี้โล่งนะครับนะ รถมีปริมาณน้อยนะครับ ก็ดูกันครับช่วงสิ้นปีถนน เส้นนี้มีสภาพเป็นไรแล้วก็มี ความหนาแน่นขนาดไหนนะครับเพื่อน วันนี้ก็ ไม่ฟรีครับเพื่อน จ่ายค่าทางด่วน อ๋อไม่ฟรีครับวันนี้
ยังไม่ฟรีค่ะฟรีพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้โอ้โห ผิดกันไป50 บาทเลยช้านิด
เส้นนอกฟรีแล้วแต่ว่า เส้นกาญจนาบูรพาฟรีแล้ว
เส้นบูรพาฟรีแล้วนะครับ
อย่า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ฟรีนะครับฟรีพรุ่งนี้นะครับแหม ก็เสียอีก50 บาทครับแต่ว่าเส้นบูรพาวิถี ฟรีแล้วครับเพื่อนนะ ก็ถือโอกาสนี้ขึ้นทางด่วนยาวๆเลยผมนะ ครับไปดูครับว่า สภาพถนน ทางด่วน จากแยก สะพานตากสินถึง บางนาจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนนะ พร้อมกับ ชม รถบนท้องถนนว่า ช่วงสิ้นปี จะมีปริมาณรถ ขนาดไหนนะครับหลังจาก ที่ประชาชนบางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับ ต่างจังหวัดกันเยอะพอสมควรนะครับนะ แต่เส้นนี้เป็นสายมุ่งหน้าไปตะวันออกก็คงจะปริมาณรถคงจะ ไม่มากเหมือนไปทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับนะ เพราะภาคนู้นพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ มีประชาชนเยอะกว่าทางภาคตะวันออกนะครับ ก็ให้เพื่อนดูนะครับนะ ดูถนนแล้วก็ดู ตึกรามบ้านช่องในกรุงเทพนะครับ บนทางด่วน จากแยกสะพานตากสินไปถึง บางนานะครับว่าจะมี สภาพแวดล้อม สิ่งปลูกสร้าง อย่างไรบ้างนะครับนะ เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อเปิดคลิปวิดีโอของผมแล้วก็จะได้ รับทราบข้อเท็จจริงในเมืองหลวงนะครับบนทางด่วน ของเส้นทางเส้นนี้นะครับเพื่อน หลังจากไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็รีวิวเส้นทาง พื้นที่ต่างจังหวัดให้เพื่อนๆได้ดูหลายคลิปแล้วนะครับนะก็ถือโอกาสนี้ ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ในกรุงเทพให้เพื่อนๆ ดูอีกนะครับนะ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างถนนในเมืองกับ ถนนในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับนะ ก็สำหรับช่องของผมก็ รีวิวเส้นทางไว้หลายเส้นทางด้วยกันนะครับนะ เพื่อนๆที่ สนใจอยากจะทราบ เส้นทางเส้นไหนนะครับก็ลองเปิดดูนะครับนะ ก็จะมีหลายเส้นทางหลายช่วงด้วยกันนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอของผมแล้วนะครับเกี่ยวกับเส้นทางอยากจะให้ผมไป รีวิวเส้นทางไหนก็อย่าลืม ส่งข้อความคอมเมนต์มาได้นะครับนะเพื่อนๆนะ ผมก็จะพยายาม เดินทางแล้วก็ไปถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนนะ ถ้าอยากจะดูเส้นทางไหนก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนะ ก็ ถือว่ารถวิ่งน้อยนะครับนะ เส้นนี้ ก็อย่างที่รายงานไปว่า ช่วงนี้สิ้นปีแล้ว30 มกราคม30 ธันวาคม ก็ประชาชน ส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับ ต่างจังหวัดกันเยอะครับนะ เนี่ยครับก็ ย่านนี้ก็ในกรุงเทพก็ ตึกรามก็ หนาแน่นครับ ตามภาพ เส้นนี้ก็จะไปออกบางนานะครับผมก็จะสิ้นสุด ที่แยกบางนานะครับเพื่อน ใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับเส้นทางที่ผมรีวิวแล้วใช้เวลานานก็จะมี เส้นทาง ครับจาก จังหวัดเลยไป อุตรดิตถ์ครับเส้นชายแดนเส้นนั้นก็จะใช้ เวลานานพอสมควรนะครับนะ แล้วก็เส้น จากจังหวัดตากไปสิ้นสุด จังหวัดตาก จากท่าทองสองยางไปสิ้นสุดจังหวัดตาก ติดชายแดน เขตติดต่อระหว่างตากกับแม่ฮ่องสอนนะครับสิ้นสุด ที่แม่น้ำเงานะครับ เส้นนั้นก็ใช้เวลารีวิว ชั่วโมงกว่านะครับเพื่อน นี่ครับสภาพกรุงเทพ ปัจจุบันนะครับนะวันที่30 ธันวาคม 2564 เวลาประมาณ 9 โมงครับนะวันนี้ก็ท้องฟ้าไม่ค่อย แจ่มใสเท่าไหร่นะครับเพื่อน นี่นะครับ ก็สำหรับพื้นที่ในกรุงเทพนะครับนะถ้าคนต่างจังหวัดได้ดูก็จะรู้สึก ตื่นเต้นนะครับนะ กับตึกรามบ้านช่องรกราถนนหนทางต่างๆนะครับนะ คนต่างจังหวัดคนชนบทได้ดูก็จะรู้สึก ว่ามัน แปลกตานะครับแต่สำหรับ คนในกรุงเทพ ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับนะ ก็กลับกันครับถ้าเกิดว่า ผมรีวิวเส้นทางต่างจังหวัดให้คนในกรุงเทพดู ก็จะรู้สึก ตื่นเต้น ครับเพราะว่าไม่ชินกับ พื้นที่ชนบทนะครับ ที่มีป่าภูเขานะครับ ได้เห็นได้ชมแล้วก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ประทับใจ แต่ พื้นที่ในกรุงเทพแล้วก็จะชินตาครับจะไม่รู้สึก ตื่นตาตื่นใจนะครับเนื่องจากเห็นจนชินนะครับ ก็วันนี้ก็วิ่งได้ง่ายสบายๆครับรถราน้อยครับ เนื่องจากเดินทางกลับต่างจังหวัดกันไปเยอะแล้ว ผมก็จะรีวิวช่วงสั้นๆนะครับนะเฉพาะทางด่วน จาก แยก สะพานตากสินมาถึง สี่แยกบางนา เป็นช่วงๆครับ ก็ช่วงนี้ก็ทางด่วนนี่ก็เปิด ให้วิ่งฟรีนะครับนะ เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปี ก็เป็นของขวัญนะครับสำหรับวันปีใหม่ ให้กับนักเดินทางนักท่องเที่ยว แล้วก็ประชาชนที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ ไม่เก็บค่าบริการทางด่วน ก็เป็นประจำทุกปีนะครับของ ทางด่วนนะครับ ก็จะมี2ช่วงด้วยกันนะครับที่มี เปิดให้วิ่งฟรีก็มีช่วงปีใหม่กับช่วง สงกรานต์นะครับ ครับผมก็จะสิ้นสุด รีวิวทางด่วนเนี่ยครับทางแยก ไปชลบุรีเนี่ยครับนะเพื่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับนะ ให้เห็นความแตกต่าง นะครับ ระหว่าง ในกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะเพราะว่าผม ไปต่างจังหวัดก็รีวิวเส้นทางให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนะ อยู่ในเมืองก็รีวิวเส้นทางให้ ได้ดูให้ดูเช่นเดียวกันครับนะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ความแตกต่าง ระหว่างเมืองกับต่างจังหวัดนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดเนี่ยครับแยกชลบุรีเนี่ยครับนะ ผมก็จะ กลับ ตะวันออกครับกลับระยอง เนี่ยเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของผม ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วิดีโอดีๆให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับเพื่อนนะ ก็ นี่ครับแยกบางนาครับนั่นก็จะสิ้นสุด ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตรงท่าเรือเนี่ยครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ มีความสุขในความเจริญ ในหน้าที่การงานนะครับนะ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ชมคลิปวิดีโอของผม ต่างๆที่ผมได้ลงไว้นะครับนะ ก็ขอให้เพื่อน โชคดีมีความสุข ในปีพ.ศ. 2565 นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ